เมตตา เสือสมิงก็หลายพี่น้อง เสือสมิงหลายอีหลีอยู่สถานที่แห่งนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ บ่ว่าพี่น้องจะคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญอยู่วัดภูหล่นเนาะค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ มาตามรอยหลวงปู่มั่นเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ ขึ้นอยู่ มื้อนี้กะมากับน้าเนาะค่ะ เพราะว่าน้าเดินทางมาจากเมืองนอกเนาะค่ะ ประเทศนิวซีแลนด์เนาะค่ะพี่น้อง ตระเวนทำบุญค่ะ ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการทำคลิปเนาะค่ะพี่น้อง เดินทางทำบุญแล้วก็ยุ่งยากภารกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ยายเขียดล่ะ เอา ยายคือลงมาล่ะ เออ ถ่ายคลิปก่อน ห่างหายไปดู กะโชคดีค่ะ วันที่ 1 มิถุนาร่ำรวยค่ะพี่น้อง ขึ้นใหม่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่ของหลวงปู่มั่นเนาะค่ะ คล้ายๆกับวัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะพี่น้อง จังหวัดนครนายกที่เจี๊ยบได้เดินทางเนาะค่ะ ไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง หม่องใดมีพญานาคหม่องหั้นก็มีข้อยนั่นล่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตตั้งใจเอาแล้วก็น้อมอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันค่ะ บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศแล้วก็ความสวยงามตามวัดวาอาราม เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ทางขึ้น บันไดเท่าใดกว่ายาย
ขึ้นภู
บันไดก็จะประมาณ 163 ขั้นเนาะค่ะพี่น้อง
ป่าเนี่ยเขาเจ้ายังมาอยู่ป่า
เบิ่งบรรยากาศ
มันบ่มีผู้พัฒนา
เงียบสงบแฮง เป็นตามาถือศีลเนาะ หนูมักแบบนี้ล่ะ อยู่ป่าอยู่ดง บุญบารมีบ่มีไผเฮ็ดแทนเฮาได้เนาะค่ะพี่น้อง ขยันหมั่นเพียรสร้างเอา บรรยากาศ สาธุ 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 ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3-4 โมงแลงเนาะค่ะ มา 4 โมงแลงแล้วล่ะ คนสร้างก็สร้างได้ดีคักเนาะ เดี๋ยวเราไปกราบเพิ่งบารมีเนาะค่ะ ของปู่มั่น ทำบุญไว้ค่ะพี่น้อง ทำบุญชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ค่ะพี่น้อง น้อมอนุโมทนาสาธุบุญพร้อมๆ กันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ห่างหายจากการทำคลิปอีหลี บ่คือสมัยแต่กี้เนาะค่ะ ยุ่งยากภารกิจหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างค่ะพี่น้อง อาทิตย์ที่จะถึงเป็นวันแห่งมหาโชคลาภเนาะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกะไปเจอกันได้เนาะค่ะพี่น้อง อยู่วัดป่าเขาล้อมเนาะค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะค่ะพี่น้อง อาทิตย์ที่จะถึงเจอกันได้เนาะค่ะ วัดป่าเขาล้อมเนาะค่ะ ไปร่วมสร้างบุญสร้างบารมีนำกันเด้อพี่น้อง เอาบุญ เอาศีล เอาทานใส่เจ้าของ จิตเป็นกุศล นำมงคลเข้าชีวิตเด้อพี่น้อง ครั้งแรกที่มา บ่เคยมาคือกัน บรรยากาศกะสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง แล้วกะศักดิ์สิทธิ์แฮง วัดแถวบ้านเด้ แต่บ่เคยมาจักเทื่อ บารมีหลวงปู่ สาธุ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปกราบสักการะขอพร ถือว่าเจี๊ยบเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการทำบุญสร้างบารมีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮาขึ้นบันไดมาก็จะเจอเนาะค่ะ ก็จะเป็นตามซอกหินก็จะเป็นถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์แฮงค่ะ บ่มีบุญบ่มีบารมีบ่ได้มาถึงนี่ดอก คนเฮาต้องมีบุญสัมพันธ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลวงปู่มั่นเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบขอให้พี่น้อง FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่รับชมคลิป ณ ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะ บุญใดที่เฮ็ดมาน้อมอนุโมทนาสาธุบุญให้พี่น้อง FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องที่ร่วมทำโรงทานเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ หว่างมื้อสองมื้อที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ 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 ลูกหลานขออนุญาตเด้อท่านปู่พญานาคราช มื้อนี้ลูกหลานมีบุญมา ได้มาเพิ่งบารมีหลวงปู่มั่น สาธุ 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 มื้อแลงผู้ใดที่จะไปเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภกะขอให้ได้เด้อพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ค่ะ ขออนุญาตแพนเป็นกล้องหลังเนาะค่ะพี่น้อง ข้างบนก็จะเป็นชั้นเนาะค่ะพี่น้อง ชั้น 1 2 3 เนาะค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นที่ 3 เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ รอบๆ มีฮอดเสือสมิงพุ้นตั๊วนี่ บ่ว่าแต่มีแต่พญานาค มีฮอดเสือสมิง ตรงนั้นก็จะเป็นรูปปั้นเนาะค่ะ ของหลวงปู่เสาร์ แล้วก็หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสือเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ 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 บรรยากาศ สถานที่แห่งนี้ก็บ่ห่างจากบ้านเกิดเมืองนอนเจี๊ยบปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ขนาดอยู่ไกลๆ ยังบ่มีบุญสิได้มาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ถือว่ามีบุญเนาะค่ะ จั่งได้มาสักการะขอพรทำบุญเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลากุฏิเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ค่ะ อย่าหลงความคิด อย่าติดอารมณ์ ใจดี ใจเป็นกุศล นำมงคลเข้าชีวิต สาธุเด้อพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นเสือ เสือเฝ้าอยู่นี่พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาโบสถ์เนาะค่ะพี่น้อง สวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะ ก็จะมีบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะ หลวงปู่มั่นเนาะค่ะพี่น้อง ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์เนาะค่ะ แล้วก็หลวงปู่เสือเนาะค่ะพี่น้อง พระแก้วมรกตเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะขอพรตั้งจิตอธิษฐานเพื่อพี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ถือว่าเป็นพี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเนาะค่ะ สร้างบุญสร้างบารมีไว้หลายๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ จุดชมวิวเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีพระแก้วมรกตเนาะค่ะ ประดิษฐานอยู่ เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศให้ทั่วๆ เนาะค่ะ มันก็เป็นตามีปู่พญานาคขึ้นลงแล้วเบิ่งนะ โอ้ สระน้ำบักใหญ่ เป็นแม่น้ำ เป็นน้ำพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ สระน้ำ บรรยากาศค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง อากาศเย็นสบายแฮงพี่น้อง เหมาะแก่การสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตานั่งสมาธิ ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันเนาะค่ะพี่น้อง มันก็จะเป็นพระมหาเจดีย์ บ่แม่นพระมหาเจดีย์ ขออภัยค่ะพี่น้อง เป็นอนุสรณ์เจดีย์เนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์แฮง มื้ออื่นจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปไหว้สักการะเนาะค่ะ ท่านปู่ธนมูลนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง คือแบบเจี๊ยบมีความผูกพันแฮงเนาะค่ะ กับท่านปู่ธนมูลนาคราช มื้อแลงก็จะมันหมานเนาะค่ะพี่น้อง ตำลาวเนาะค่ะ สามโตตรงบนล่างขอให้มามื้ออื่นจ้ะ นำทรัพย์สมบัติที่ได้จากเสี่ยงโชคลาภเนาะค่ะ ไปสักการะขอพร แล้วก็ไปเฮ็ดไปสร้างเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะเว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บรรยากาศ ข้อยขออนุญาตหมุนกล้องให้เบิ่งจั่งสิเห็น จะประมาณนี้ล่ะ ชีวิตข้อยบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เดินทางทำบุญเนาะค่ะ ช่วงนี้ ผู้ใดเฮ็ดก็ได้เนาะบุญพี่น้อง คือที่สุดแฮง เป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นเพิ่นได้มานั่งสมาธิกรรมฐาน แล้วก็เมตตาเนาะค่ะ เมตตา เสือสมิงก็หลายพี่น้อง เสือสมิงหลายอีหลีอยู่สถานที่แห่งนี้ โชคดีค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยค่ะ